ลาย
เอามันซุปได้ป่ะนี่
มีทุกขนาดขนาดนี้ข้นาดนี้ขนาด
ได
แกงมึงเด้พี่น้องเอ้ยแกงมึงเด้
หน่อไม้
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องแซมสตอรี่คือเก่าครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาไปไปทงไฮ่ทงนาคือเก่านะครับแต่ว่าตอนนี้หาเกือบบ่พ้อหมากัดเกือบขาดเบิดครับมื้อคืนนี่ดื้อคักหมาสองตัวนี่ เดี๋ยวไปกันเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง
แซมเอาแบกตะแหมาวาน
เศรษฐกิจพอเพียง
ผมก็ตัวใหญ่
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว มีฮอดงัวงัวก็สวงเลิกเลิก พู้นน่ะงัวก็ดื้อ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดเรือนใหม่ครับนี่ นายช่างเพิ่นมาเฮ็ดบ้าน บ้านทุ่งนาไว้ท่า นั่งกินลมชมวิว
เมื่อวานก็ไปหาหน่อไม้มาได้
ไปเบิ่งยายหวานหายำหน่อไม้
เฮ็ดจ้ะ เอา
เตี้ยสุดต่อเอาไป
ยำมาไม่สม
เดี๋ยวเราติ๊กน้ำออกก่อนเนี่ย โอ้ยมาฮอดหน้าแล้วบาดนี้
อืม
กันลง TikTok บ่หรือลง YouTube
อืม ลง YouTube
ลง YouTube ตัว
อืมเปิดเบิ่งอันกดไลค์กดกระดิ่งให้เขาเนี่ย
อัน <coughs> ซื้อเพจอีหยังก็เฮ็ดให้
<laughs>
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ภาษาอังกฤษไปเฮ็ดภาษาอังกฤษ
นี่เด้หน่อไม้นี่ซื้อบ่นี่
ง่ายไปหาเอาหัวกะมาเดียวนี่
ไปลักเอา อยู่หน้าข่อยเด้อหลายไปเอา
ของเฮานี่บ่
เอานั่นในต้นกอบไผ่ป่าถ้ามาสิอึด
เอออีนางเออยากอยู่บ่เนาะซุปหน่อไม้อีหยังอยู่อันมีอยู่
อันนี้เฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่
เออ
เด้อหน่อไม้ดำก่อนอยู่หน้าหลาย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
เดี๋ยวอันขันอยากสุกพ่อไปเอาหน้าป่าอุดรเอ
หลาย
ลาย
เอามันซุปได้บ่นี่
มีทุกขนาดขนาดนี้ข้นาดนี้ขนาด
ได
แกงมึงเด้พี่น้องเอ้ยแกงมึงเด้
หน่อไม้มันแกงบ่แซ่บดอก
เฮ้ย
ฮะ
แกงบ่แซ่บ
หน่อไม้แกงหน่อไม้ข้าวนอนแกงหน่อไม้สังไผ่สุดตัวมันยังแซ่บ
เอาบ่
แม่น
อันนี้หน่อไม้ส้มได้อย่างเดียว
อืมหน่อไม้ส้ม
แกงหน่อไม้สังไผ่
โอ้มันก็ร่มเย็นดีตัวละเนาะ เออโอ้ยมันหยังเนาะบาดนี่เตะหยังอีกแล้วเจ็บตีนละบาดนี่พี่ ไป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 นี่แหละครับไรงัว วิถีชีวิต คนเลี้ยงงัว เป็นฝูงนะครับเป็นฝูง อันนี้ตัวนี้เพิ่งออกลูกไหมครับนี่เพิ่งกินต้มน่อง นี่แหละครับวิถีชีวิตพอเพียง ปลูกผักปลูกหญ้ากิน คอกไก่คอกเป็ดครับ หมูก็มี หมูน้อย หมูน้อยครับหมูน้อย นู่น โอ้ยมันกำลังผสมพันธุ์กันครับ คอกหมู เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่แบบนั้นนะครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเอาปลามาลง นี่พนักงานเลี้ยงงัวดอกครับนี่ นี่
จะกระดูกใช่ไหมที่นี่บ่ที่ไทย
เพิ่นสิไปเก็บเห็ดยังพากันไปคิดอยากไปอยู่ เห็ดก็ได้ โอ้ยหาหม่องลงกันได้อบาดนี้พี่น้อง อยากเก็บแต่เห็ด อากาศก็ อยู่ในร่มก็เย็นดีอยู่ครับ อันนี้ก็ตากแดดจักหน่อยย่างมาอั่น เบิ่งคอกไก่คอกหมู หมูออกคอก ตอนนี้ก็จะไปเลี้ยงงัว
หยัง ฮะ
หมูมาหลุดอยู่นั่นน่ะ
เอ้ย
ใส่เนี่ย
เออพูดอ่ะ
หมูมันออกคอกอืม
กะที่หาตัวเดียวแล้วมาหลุดตัวเดียวได้เนี่ยมาดีหลุดอยู่คนเดียว
หมูคนเดียว
มันเตียงบ่
เออตรงตรงว่า
โอ้ ครับมื้อนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วครับสำหรับมื้อนี้ก็พอแค่นี้สำหรับการไปเที่ยว ท่งนายายหวานนะครับมื้อนี้เฮาก็ไปกันหลายคน ได้ทั้งเห็ดมาครับตอนนี้กำลังเฮ็ดแนวกินอยู่ครับสำหรับมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องของผมเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้คลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวนะครับขอบคุณครับ